สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีคนขอมานะครับ ให้สอนคอมโบหน่อยนะกับผลโมจินะครับผมก็จะคอมโบเป็นหมัด God ละกันนะ เพราะว่าคอมโบนี้ one shot และคอมโบง่ายนะครับนะคอมโบนี้นะครับจริงๆมันมีแบบทุกหมัดที่เป็น V2 มันก็คอมโบได้หมดแหละครับนะหมัดเงือก V2 หมัด Electro V2 แล้วก็หมัด Superhuman V2 หมัดมังกร V2 ก็ได้หมดแหละครับ แต่คอมโบที่น่าจะแรงที่สุดผมว่าน่าจะเป็นคอมโบกับหมัดนี้ครับหมัด Godhuman นะ อย่างแรกครับ เดี๋ยวจะมาสอนคอมโบกับพวกมอนอันนี้แล้วกันนะครับมอนอันนี้นะ ซึ่งมันจะไม่เหมือนคอมโบกับคนจริงๆนะครับเพราะว่ามอนรู้สึกว่ามันจะเด้งแบบเยอะกว่ามันคือมันคอมโบไม่ได้นะบอลนะ แต่จะมาสอนคร่าวๆก่อนนะครับ มาแล้วก็จะมาลองกับมอนตัวนี้กันนะครับก็จะเป็นคือที่ผมเลือกมาเพราะว่าที่มันกว้างดีนะครับนี่มันกว้างดีนะ อย่างแรกครับคอมโบโมจิพื้นฐานเลยก็คือกด skill X นะครับแล้วก็ skill V skill V นะครับ skill V อย่างนี้นะครับมันก็จะดึงเข้ามาหาตัวแล้วก็ skill C อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือคอมโบโมจิปกตินะ แค่นี้มอนก็เกือบตายแล้วโหมันเหมาะหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มอนนี่คือใกล้ตายแล้วเนี่ยโอ้แป๊บเดียวครับมาคอมโบวนใหม่นะครับ skill X skill V แล้วก็ดึงเข้ามาหาตัวนะครับ skill V คือมันควบคุมได้ไง พอดึงเข้ามาหาตัวเสร็จแล้วก็กด skill C ครับหรือเราถ้าเราหาจังหวะกด skill Z ไม่ได้ สมมติเราอยู่กลางอากาศอะไรประมาณนี้ครับกลางอากาศแล้วเรากด skill X ปุ๊บมันก็ได้เหมือนกันนะครับนี่แล้วก็ skill V อันนี้ครับ skill V แล้วก็ดึงมาใกล้ๆตัวครับคือเอาเมาส์มาลากมาใกล้ๆตัวแล้วมันก็จะตรงนี้ครับ ชื้อปึ๊บนี่ครับคอมโบหมัด God อันนี้แค่นี้เดียวก็เกือบตายแล้วนะครับไม่ใช่นิดเดียวดิอันนี้คือตายเลยครับตายเลยนะครับหรือถ้าจะคอมโบแบบง่ายๆเลยแบบง่ายๆแล้วเพียงแค่มีหอกคาตาคุรินะครับเอาหอกคาตาคุริมาร่วมด้วยก็ได้นะเนี่ยครับ skill Z ปึ๊บดึงมาแล้วก็คือมันต้องฝึกใช้นะครับคอมโบเนี่ยมันยากอยู่นะครับในการคอมโบหมัด God กับคาตาคุรินะมันคอมโบได้เลยครับก็มีคอมโบอีกคอมโบหนึ่งของผลโมจินะครับคือ skill V ไว้ก่อนนะ skill V ตรงนี้ครับแล้วก็ดึงเข้ามาหาตัวนะแล้วหลังจากนั้นครับกด skill Z ปุ๊บแล้วก็ไม่ใช่ skill Z skill X ขออภัยครับพูดผิดแล้วปื้มชึบอันนี้ไม่โดนมันโดนยากนะครับในการคอมโบกับมอนนะคอมโบ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีหลายแบบนะสำหรับ ผลโมจินะครับนี่คือแค่ผลโมจิอย่างเดียวนะยังไม่เอา Godhuman มารวมนะครับก็คือ skill X V ปึ๊บแล้วก็ดึงเข้ามาหาคนใกล้ๆครับแล้วก็ C C ปั๊บไอเนี่ยมอนมันชอบเด้งอย่างนี้แหละครับมันคอมโบไม่ได้นะ มอนมันเด้งบ่อยนะครับมันเลยคอมโบไม่ได้ส่วนคอมโบต่อไปนะครับคือจะเป็นคอมโบสำหรับ หมัด Godhuman แบบเพียวๆเลยนะครับ Godhuman กับหอกคาตาคุรินะหรือถ้าใคร คือ จะคอมโบนี้มันก็เกือบตายเหมือนกันเลยนะครับคอมโบนี้เนี่ย ผลโมจิก่อนนะครับคืออันนี้เราเอาแค่หมัด Godhuman กับคาตาคุรินะครับยังไม่ใช้ผลโมจินะ คือ skill C กดค้าง ปึ๊บแล้วก็เอาคาตาคุริดึงมานะครับดึงมาอันนี้ดึงไม่โดนนะเดี๋ยวลองใหม่นะครับมันคอมโบนี้มันยากนะครับมันยากนะ ลองใหม่นะครับ มันต้องฝึกดึงมานะครับ คนที่ชำนาญแล้วก็อาจจะไม่ยากนะ นะครับ เอาใหม่นะครับเอาใหม่ซื้อ skill C ฟืบ แล้วก็ดึงมาเนี่ยมันดึงไม่โดนนะครับมันยากนะมันเล็งแบบเนี่ยถ้าใช้กับคนมันจะง่ายเลยนะแต่เนี่ยมันใช้กับมอนไง นะมันเลยยากนะครับ มันต้องใช้กับมอนที่มันไม่เด้งนะครับมอน ไม่รู้ว่าจะเอามอนไหนดีไง นะ เราจะลองเปลี่ยนมอนดีกว่ามาเป็นมอนนี้แล้วกัน นะ นี่ครับแล้วก็ มอนตรงนี้ตัวนี้แทน skill C ฟึบ คาตาคุริดึงมาชึบนี่ครับคอมโบก็คืออาจจะเร็วอาจจะมองไม่ทันนะครับก็คือ skill C ของหมัด God นะครับ skill C หมัด God ปุ๊บพอพุ่งเสร็จให้รีบกด หอกคาตาคุริครับกดเลข3นะแล้วก็กด skill X skill X มันนะครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาหมัด God อีกทีคือต้องมือไวมากนะครับแล้วก็ skill X skill Z นะครับนะพร้อมกันเลยนะ skill X skill Z มาลองใหม่ครับ ซึบปึ๊บ เนี่ยมันดึงไม่โดนนะครับมันดึงไม่โดนอันนี้ ก็ ถ้าเราดึงโดนเนี่ยเราสามารถคอมโบแบบ คือ ตายได้เลยอ่ะตายได้เลยนะครับนะ สำหรับมอนนะตายได้นะครับ อ่ะแล้วก็ประมาณนี้ขอลองอีกทีนึงทีเดียวพอนะครับ ทึบป๊าบชึบดึงมาดึงชึบก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคอมโบนี่มอนคือนะดู damage เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับก็จะตายแล้วน่ะคือแรงนะครับคอมโบนี้นะ แล้วก็จะมาเริ่มคอมโบหมัด God กับผลโมจิกันเลยนะซึ่ง วิธีการนะครับ คือแล้วก็คอมโบใช้ผลโมจิก่อนปึ๊บประมาณนี้ skill V skill X skill V แล้วก็ skill C ก่อนปึ๊บแล้วก็ skill C นี่ปุ๊บ ให้เรากด skill Z นะครับ skill Z ของปัด Godhuman อ่ะมันใช้กับมอนไม่ได้อะครับมันเด้งอ่ะมันต้องใช้กับคนจริงๆนะครับคนจริงๆมันไม่มี dummy ด้วยไง ใน Blox Fruits อะมันไม่มี dummy นะครับเนี่ยเราต้องลองใช้กับคนจริงๆนะครับ นะก็คือ พอเราคอมโบผลโมจิเสร็จเนี่ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเจอคน PvP กันอยู่ PvP กันอยู่ อันนี้ ใช้ได้เลยตรงนี้ปั๊บวิธีการนะคอมโบผลโมจิเสร็จเราต้องใช้หมัด God นะครับ skill Z skill C แล้วก็ skill X นะครับจำไว้นะ Z C X นะครับมาใครอยากลอง PvP มีเปล่าเอ้าหายเลยเข้ากันเลยเหรอ เอาพี่ไม่ลอง PvP กันดูเหรอ เอ้าไม่ลองเลยอ่ะ <laughs> อุ้ย งั้น โหต้องไปกับมอนอีกแล้ว <laughs> เสียเวลาเลยนะทุกคน ลองใหม่ลองใหม่อันนี้มาไม่ใช่เกาะนี้ไปอีกเกาะหนึ่ง มาผิดเกาะครับ นี่ นะ มอนใช้เป็นมอน ตรงนี้เนาะแล้วกันมันขู่ขาดี <laughs> ขู่ขานะครับ อ่ะอย่างแรกนะครับอ่ะสมมุติเรา skill C ผลโมจิเสร็จแล้วนะ ให้เราเปลี่ยนเป็นกดหมัด Godhuman นะครับแล้วก็กด skill Z เนี่ยครับอันนี้มัน คอมโบกับ มันมอนไม่ได้ skill Z อ่ะสมมติอันนี้คือสมมติมันอยู่กลางอากาศนะครับ skill Z ฟื้บแล้วก็ skill C skill X นะครับ skill C X นะ ก็ประมาณนี้ครับคอมโบนะครับลองใหม่นะครับอ่ะ คือพอ skill C เสร็จ รอ cooldown มันนานนะครับ มาแล้วสมมติเรากด skill C โมจิเสร็จนะครับอันนี้คือ one shot ได้เลยนะแล้วก็ skill Z ฟืบเนี่ยมันไม่ได้นะครับนะ ก็คือเราต้อง skill Z ลงมานะครับไม่ใช่ขึ้นไปนะคือเอามุมกล้องให้มันอยู่ทางด้านบนนะครับ อ่ะ อันนี้ลองใหม่สมมุติอยู่ตรงอากาศฟื้บมันก็จะฟื้บแล้วก็ skill ชึบประมาณนี้นะครับคอมโบ นะมันจะเร็วมากเลยนะครับอาจจะมองไม่ทันก็คือ Z C X นะครับ Z C X นะเป็นคอมโบที่ถ้าโดนเต็มๆ บอกเลยว่า one shot ได้นะครับและถ้าเขาไม่ได้ใช้ เผ่าเงือกด้วยถ้าเผ่าเงือกก็คือใกล้ตายอยู่ดีครับเลือดหลอดสีแดงอยู่ดีครับโดนคอมโบนี้เข้าไป นะคือแทบไม่มีทางรอดเลยนะครับ นะยกเว้นแบบเผ่าเงือก V4 นี่ก็ไม่ไหวเกิน แต่ถ้าเราใช้เป็นเผ่ามนุษย์ V4 ด้วยก็คือ ได้แน่นอนนะครับอุ้ยมีค่าหัว CM มาอันนี้ได้ลองคอมโบละ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนไลท์เนี่ยโดนไลท์เนี่ยเอาโอ้ what โอ้ โอ้โอ้โอ้โห อะไรครับเนี่ยยังไม่ทันตั้งตัวโทษทีพี่มาต่อมา พี่มา อันนี้ ซื้อ ชิวนี่มาครับ ลองดู คอมโบมานี่เนี่ยมันไม่โดนอ่ะมันไม่โดนคอมโบเข่าแรงคือ โอ้โหค่าหัว 4M โอ้โห สู้ไม่ไหวจริง ครับโดน one shot เขาตายเลยเนี่ยทุกคนมาต่อ อันเนี้ยใครกลัวต่อดิต่อดิปึ๊บ โดน สักนิดหน่อยก็ยังดีปึ๊บชึบปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเอาแล้วผมโดนอะไรตายเนี่ยอะ เมื่อกี้ผมโดนอะไรตายพี่มากลางอากาศเลยมากูลเผ่ากูลเหรอเผ่ากูล V4 เหรอแล้วใครกลัว ฮะ พี่ไปไหนแล้วอ่ะมานี่เร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ซึบปึ๊บปุ้มไม่โดนอีก ตึ๊บตึ๊บตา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 อุ้ยอุ้ยไม่โดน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 เผ่ากูลมันดูดเลือดไงเสียดาย ได้ลองคอมโบแล้วอันนี้อุ้ยเผ่ากูลมันขัดคอมโบเราไง โอ้โหโอ้โห โอ้โหจะตุยจะตุยตายอันนี้ตายเรียบร้อย โอ้โหสุดยอดครับ แล้วว่าคนนี้ทำไมรู้สึกว่าเขาแรงทุก skill เลยเขาน่าจะ up stack แบบ ผล ไม่อาจจะ up stack ผล ครึ่งหนึ่งแล้วก็ ดาบครึ่งหนึ่งนะครับผมว่ามันเลยแรงนะครับ อ่ะต่ออันนี้ต่อฝึกเดี๋ยวโชว์คอมโบไปด้วยไง มาต่อนะครับโชว์คอมโบไปด้วย นะ มาเลยครับพี่มาเลยผมไม่สนแบบอันนี้ละไม่สนค่าหัวนะครับ น่ะอ่ะโดนเขาคอมโบก็ตายนะทุกคนดูดิ น่ะตายอยู่ดีนะครับบอกเลยว่าคนนี้คอมโบโหดนะผมว่า ใช้คาตาคุริแม่นมากนะครับคนนี้ ผมขอสู้กับคนที่ใช้ผล dark ได้ไหมเนี่ยอ่ะ ปื๊ดปิ้ว อ่ะ ขอลองคอมโบหน่อยพี่ขอลองคอมโบขอลองคอมโบ โอ้เดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแรงแรงแรงเกิน ตื้อใช้กีตาร์โอ้โหเดี๋ยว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  ตื้อ โอ้โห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  โอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้โห โดนได้ไงอันเนี้ยโอ้โห ดาบแรงมากครับทุกคน อุ้ยทำไมเผ่ากูลมันแรงจังเลยอะหรือว่ามันเกี่ยวกับ ที่เขา up stack มันเลยไม่ไหวอันนี้ ไหนลองคือมันคอมโบกับคน ต้องเจอคนนี่โอ้โหผมขอคอมโบหน่อยได้ไหมพี่ได้ไหมพี่ skill V ผมไม่ได้รีนะผมเลยไม่ได้ใช้เอามัน skill V มันไม่ได้รี ให้ทุกคนดูดินะดูผมจัดตุยแล้วน่ะ โอ้ยแรงเกินอ่ะมันแรงแบบแรงมาก ซูเปอร์แรงเลยโอ้ยโอ้ย ซิกแซก ซิกแซกนั้น ปิ้ว ซึบได้อยู่ได้ตายแน่ผมบอกเลยว่าได้ตายแน่ตายปึ๊บเรียบร้อย อุ้ย อุ้ยแรงนะ เขารู้สึกว่าแรงทุก skill เลยอะ ผมอยาก คอมโบอะอยากคอมโบ <laughs> อยากลองคอมโบทุกคนมันหาคนคอมโบยากไง เออ อืม ก็ง่ายๆครับมาลองทบทวนใหม่ X V C ครับ X V C นะ X แล้วก็ V C ดึงมาครับดึงมา C เสร็จปั๊บแล้วก็ C Z C X นะครับมันก็อาจจะจำยากหน่อยนะครับมาพี่ต่อมาพี่ต่อมาพี่ต่อเลยอ่ะเผื่อคราวนี้คอมโบได้แต่ใช้ skill ไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่น่าเลยโอ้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  โอ้เขาใช้เผ่าอะไรอะเผ่ากูลเหมือนเดิมคนเดิมโอ้ยไม่ใช่ คนละคนอันนี้คนละคนก็เสร็จผมนี่อันเนี้ย ซื้อชึบ ซื้อเอ้าเอ้าเอ้ากดไม่ได้กด skill ไม่ได้เฉยโอ้โอ้โอ้สวยละ พี่มานี่พี่มานี่ชึบปั๊บมานี่ ไม่ให้ไปไหน ซื้อฟื้อเอ้าไม่โดนไม่โดน มานี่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  ตึ๊บ ใช้อะไรอ่ะใช้อะไรอ่ะ โอ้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 จะโดนจะโดนจะโดนล็อกจะโดนล็อกอันนี้ โดนล็อกโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้เริ่มใหม่แล้วดิโอ้ได้ตายได้ตายมาอันเนี้ยเขาได้ตายละนะครับเขาได้ตายละเพราะว่าโอ้ยเฮ้ยหนีทันได้ยังไงอ่ะเป็นไปไม่ได้ อุ้ย ทำไมเขาหนีทันเขาอ๋อเขาใช้เผ่าไอ้นี่เผ่ามิงนะครับเขาเลยหนีทัน นะไม่ต้องแปลกใจนะครับ ปึ๊บ นี่เอาเขา skill เอา skill ว่าวปึ๊บ ทำไมเขาไม่ใช้มัดอิเล็กโตบ้างเลย ปึ๊บปึ๊บโอ้ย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  มานี่มานี่มาอยู่ไหนนะพี่ เล่นซิกแซกงี้มันไม่ได้นะ พี่อย่าเล่นซิกแซกดิอย่าเล่นซิกแซก โอ้โห ดูเหมือนเขาแบบเฮ้ยตกใจหมด พี่ไม่อนุญาตไม่อนุญาต โอ้โอ้เกือบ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 ปิ้ว ขาด skill ก่อนนะครับขาด skill เสร็จแล้ว โดนไหมโดนด้วยแต่อันนี้ไม่โดนได้โอ้เปิดผักกูลแล้วไงเขาเปิดผักกูลแล้วไงแล้วก็ skill C ไปเนี่ยไม่โดนอีกแล้วอ่ะเขาใช้เผ่ากูลไม่ใช่เผ่ามิง แล้วเขาหนีจาก skill เราได้ไงอ่ะโอ้ยไม่โดนอีกโอ้โอ้ โอ้โอ้โห เอา แล้วยังไม่ตายอีกด้วยไงคือเขาไม่ตายไงโอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วโอ้โหแล้วเขาคือใคร เขาคือค่าหัว 17M เหรอ ผมฆ่าคนที่มีค่าหัว 17M เหรอ เฮ้ยแล้วทำไมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยโหดเลยอะเดี๋ยว โอ้ยเหมือนเขาจะเอาต่อ เขาบอกว่าแหลกเขาบอกว่าเขาแหลก ก็ไม่เป็นไรผมไม่สนไม่เป็นไร ครับผมว่าเขาน่าจะ lag จริงแหละนะผมว่า ซึบ มานี่มานี่โนคอมโบซะโดนคอมโบซะ โนคอมโบซะซึบเนี่ยมันไม่โดนได้ยังไงทุกคนปกติมันจะโดนนะ ไหนลองคอมโบแบบใช้หมัดใช้หมัดโอ้โหแรงกันนะมี buff เข้าหัวเยอะเฉยๆนะเราอะ ซึบดึงไม่โดนดึงไม่ได้อันนี้ ซึบปึ๊บปิ้วแปะโอ้โหเฮ้ยแรงเขาเรียกว่าเราแรงแล้วก็ไม่อนุญาต ไม่อนุญาต เหมือนเขาแบบจิตสัมผัสดีโอ้ยโดนละอันเนี้ยโดนละเปิดเผาเลยเปิดเผาเลย ซื้อโดนผมตายผมว่า ครั้งนี้ผมตายโอ้โหโดนจริงด้วย ตายเลยอุ้ยคอมโบเขาก็ตายเลยนะเนี่ย ทุกคน แต่ผมคอมโบมันทำไมเขาไม่โดนทำไมเขาโดน ทำไมเขาโดนอ่ะ ซิกแซกปึ๊บ ซึบ เขาโดนได้ยังไงเนี่ยผมงงอันเนี้ยผมงงเลย เขาโดนได้ไงอ่ะโอ้แต่เขาโคตรแรงอ่ะบัฟค่าหัวแบบ แรงมากเลยนะครับทุกคน ทุกคนดูดิโฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานี่ไม่ปล่อยไม่ปล่อยผมเลยว่าผมไม่ปล่อย โอ้แล้วทำไมผมกด skill แบบ ไม่กดค้างอ่ะตอนนี้ซื้อ ดีนะหลบทัน ดีนะหลบทันโอ้ยโอ้ยคนนี้ใช้เผ่าเอ้ยไม่ใช่ใช้เผ่าใช้หมัดอิเล็กโตฮึบอุ้ม มานี่มานี่ไม่ได้คอมโบละวันเนี้ยไม่ได้คอมโบละอันเนี้ย นะเล่นไม่เป็นคอมโบเลยได้แต่ต่อเลือดเขาไปเรื่อยๆครับ ซื้อเนี่ยไม่โดนอีกแล้วไม่โดนอีกแล้วตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย ดาบโคตรแรงครับทุกคน ดาบโอเด้งเขาอุ้ย แรงเกินเฮ้ยแต่ขอดูหน่อยมีผลอะไรใครบ้าง ผลอะไรใครบ้าง ว่าตอนนี้ โอ้โหไม่มีผลดีๆขายเลยงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปเจอกัน part หน้านะบ๊ายบายนะครับ